สำหรับใครนะคะที่ สนใจนะตัวกางเกงตูดปังนะคะวันนี้เก๋ใส่กางเกงตูดปังนะกางเกงตูดปังยอดฮิตมากนะคะมันสามารถเก็บพุงได้ แนบชิดแบบนี้เลยนะคะแนบมากแล้วแถมแบบใครพุงใหญ่สามารถยกเก็บขึ้นมาแบบนี้ได้ สูงๆเลยนะแบบนี้เลยสูงๆเลยนะคะ อ่ะแล้วข้างหลังเนี้ยเห็นตูดไหม อันนี้คือเป็นการตัดเย็บ นะไม่ใช่ตูดแบบไม่ใช่ฟองน้ำมันคือ เกิดจากการตัดเย็บนะคะแบบนี้เลยนะอันนี้ใส่แล้วมันจะดูเหมือนแบบมีก้นมากๆนะคะ ถ้าเกิดสมมุติใครอยากมีเอวหน่อยก็ พับลงแบบเก๋ก็ได้นะคะ ที่สำคัญคือมันไม่ม้วนเห็นไหม มันไม่ม้วนนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะกางเกงตูดปังนะคะก็สามารถพิมพ์มาได้นะว่าสนใจกางเกงนะคะตัวละ380 บาท2ตัวส่งให้ฟรีนะคะ